สวัสดีค่ะ จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็จะขอเชิญชวนค่ะ วันที่ 12 13 14 กรกฎาคม 2567 นะคะ ทางจังหวัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ก็จะกำหนดจัดงานเทศกาลไหว้พระนอนค่ะ ซึ่ง ในกิจกรรมภายในงานนะคะ ก็จะมีขบวนแห่อัญเชิญ บายศรีผ้าห่มพระนอน และก็ดอกไม้บูชาพระนอน มีการรำถวายบูชาพระนอน โดยสตรีชาวอำเภอสูงเนินกว่า 572 คนนะคะ มีการ พิธีบวงสรวง พิธีสงฆ์พิธีห่มผ้า พิธีเปิดงาน แล้วก็ตลอดการจัดงาน 3 วัน ก็เชิญชวนมาเที่ยวชม แหล่งโบราณคดีที่อำเภอสูงเนิน มากราบสักการะองค์พระนอนอายุ 1,300 ปี ซึ่งสมัยทวารวดีนะคะ แล้วก็มา ชิมมาช็อปสินค้าและ บริการทางวัฒนธรรม สินค้าท้องถิ่น อาหารพื้นบ้านพื้นถิ่นของดีบ้านฉันที่อำเภอสูงเนิน ค่ะ ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนะคะ โดยในวันแรกวันที่ 12 กรกฎาคมค่ะ จะมีการแสดงโขนรามเกียรติ์ชุดถวายลิงนะคะ จากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม วันที่ 13 กรกฎาคมจะมีลิเกค่ะ ลิเก การแสดงพื้นบ้านลิเกโคราชนะคะสองรักเพชรวิเชียรค่ะ แล้วคืนสุดท้ายก็จะได้ชมการแสดงแสงสีเสียง mini light and sound จำลองประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับเมืองโบราณของเมืองเสมาค่ะ ในวันนี้ชาวจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ทางวัดธรรมจักรเสมารามชาวอำเภอสูงเนินนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินที่ได้ให้เกียรติมา เยี่ยมชมพื้นที่โบราณสถานที่วัดธรรมจักรเสมารามหรือวัดพระนอนนะคะ และที่จะผลักดัน เพิ่มศักยภาพให้เป็นแหล่งเรียนรู้ และก็แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของจังหวัดนครราชสีมาต่อไปค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล แล้วก็ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวร ท่านอธิบดีกรมศิลปากร ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่ได้ลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยม แหล่งเรียนรู้ที่วัดธรรมจักรเสมารามวัดพระนอนแห่งนี้ที่จะได้ มีการ สนับสนุนในการจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมต่อไปค่ะ
ขอเชิญทุกท่านร่วมงานเทศกาลไหว้พระนอนพุทธไสยาศิลา 1,300 ปี